สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาเก็บเห็ดกับน้องตีอีกแล้วนะคะวันนี้ครบทีมเลยค่ะ ป้าก้อยก็มาเจอ เห็ดดอกมันเริ่มเทิมเลยครับดูกันเลยค่ะนี่หนึ่งดอกนะคะ สองดอกค่ะ สามดอกค่ะ เห็นนะคะอีกสองดอกป้าก้อยเห็นอยู่ อุ้ยบักใหญ่เลยค่ะ อุ้ยใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดู ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนค่ะ อือหือใหญ่จริงๆนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเนี่ย อุ้ยการันตีความใหญ่ค่ะ โอ้ป้าก้อยวันนี้ฟินสุดๆเลยเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห โชคดีจริงๆอุ้ยดอกแข็งปึ๊กเลยค่ะเพื่อนๆอือหือโอ้ย แปลกๆเดี๋ยวนะคะ มันแข็งมากเลยค่ะเพื่อนๆปิดรูก่อน วันนี้ฝนตกเลยค่ะ โอ้ยดอกนี่ดอกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆแต่มันรู้สึกว่ามันจะ พงๆหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาตัดขาดูนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ปิดรูสักหน่อย โอ้อันนี้อันนี้อันนี้มันนิ่มนะคะเพื่อนๆเราเก็บไว้ให้เป็นสปอร์ เดี๋ยวเราไปเก็บสองดอกนู้น นี่ค่ะอันนี้ยังใช้ได้อยู่ยังแข็งอยู่ค่ะเพื่อนๆ เหมือนเขาจะแบบว่าข้างในมันเหมือนมันจะอมน้ำอะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฝนก็ตกนะคะเนี่ยแต่พวกเราเนี่ย ทรหดค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ฝนมันตกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะอมน้ำนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้ดอกใหญ่ค่ะดูสิว่า จะหนอนจะกินไหม นี่แหละค่ะไม่ทันหนอนอะ มาช้ากว่าหนอนค่ะ เดี๋ยวป้าก้อยเอ่อได้เห็ดไปเที่ยวนี้ป้าก้อยจะเอาไปตากแห้งนะคะแล้วก็ เผื่อเราจะเอามาแปรรูปอาหาร เพื่อสร้างรายได้ เดี๋ยวมาให้ป้าก้อยคิดดูอีกทีค่ะว่าป้าก้อยจะทำอะไร แล้วก็ป้าก้อยก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆดูว่าป้าก้อยทำอะไร นี่ค่ะ ยังได้อยู่ค่ะ น้องตีเขาก็ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะเขาไปตื่นเต้นเห็ดเอ่อหมวกส้มค่ะ เดี๋ยวเขาคงจะข้ามตามมา งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆเรามาเจอจุด
พอดี
จุดเหลืองๆอีกแล้วค่ะสวยงามมากค่ะ
นี่ค่ะ เห็นไหมนะพี่
ดอกใหญ่ๆโอ้ยมาช่วยกันเก็บช่วยเก็บเก็บเก็บ
โอ้เห็นไหม
วันนี้วันนี้สนุกค่ะเก็บเห็ดเหลือง
หมดเลย
ดอกเขาสมบูรณ์ค่ะแล้วมันเหลืองแบบสีสด
สุดสวย
เหลืองจริงๆอ่ะเหลืองจำปาเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อืมงามงาม โอ้โหเรามาเจอ สวยมากเลยค่ะ
เก็บใส่ตะกร้าเราเลย
มาเก็บเลยค่ะเก็บเลยเก็บเก็บเก็บช่วยกันเก็บเลย
เก็บเลยค่ะ
เก็บเลย
ค่อยๆเก็บเลย
อือหือ
อืม
ค่อยๆก็เก็บใส่ตะกร้าเลย
เห็นเปล่า
เก็บเลยจ้า
น่าเห็นอยู่
แม่มีคนถ่ายให้ดีจัง
สองไม้สองมือเลยจ้า
สองไม้สองมือเลยทีนี้
ดอกเล็กไม่ต้องเอาไปแล้ว
อือวันนี้เก็บแบบฟินๆเลยนะสองไม้สอง
ตะขาเลย
ตัดขาเลยก็ได้
มือกันเลยค่ะวันนี้
อันนี้ก่อนเลยอ่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ป้าก้อย
เห็นค่ะโอ้สวยงามค่ะ
โอ้นี่ตรงนี้สวย สวยจ้ะ
อืม
เก็บทรงสร้างทรงสร้างเลย
ช่างเป็นยังไง
เก็บเลยจ้ะ เก็บจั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 บเลย
เออเร็วๆเลยนะ
ทรงสร้างทรงสร้าง พูดกับคนพูดกับคนนะนี่ คนคนไอ้ไทยคนอีสานงงเลยเอ้ย พูดอีสานคนไทยงงเลย
ตะกร้าทับเห็ดละเด้อ
อันนี้อ่าดอกนี้
เออเอา ไป
เก็บเลยนะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละจวงจ้างจวงจ้าง
อือ
เชอะ
เหมือนเกี่ยว
หือ
แดน
ข้าวเออเห็นไหมคะ
โอ้สวย
ตัดขาเลยได้ไหม
เฮ้ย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 
เอานี่ด้วยเหรอ
อืมเอามันเบิดนั่นแหละ
มันเล็กเลย
เออเอาหมดนั่นแหละ
มันเล็กนะพี่
มันดอกกำลังกินนี่เลยอือหือ
นะพี่ฟังมา
นี่ค่ะ
หาก่อนนู่นนู่นเขาได้อยู่แล้ว
ดอกสวยค่ะดอกสวยดอกสวยค่ะดอกสวย ดอกสวยค่ะ
เอาปากกาเก็บ
อืมจ้ะ
เห็ดน้องตีเหลืองอยู่เนี่ยสิ แต่มันยังไม่โต
สวยจ้า
มาเจอเห็ด เหลืองสวยๆเลยค่ะ
อันนี้ไม่เอานะจ๊ะ
เก็บโลด โลดถ้าคนนั้นไม่สวยโลด
เอานี่จ้ะอันนี้ไม่สวย
สวยนี่ค่ะสวย อันนี้ดอกสวยค่ะ
ไปเราเดินไปป่าข้างบนเนาะ
อืม ค่ะ ไปต่อค่ะไปต่อ นี่ค่ะเจอเห็ดหนังไก่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะหนังไก่ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ ผึ้งหวานค่ะ นอนรออยู่เลยค่ะ นี่ สวยค่ะสวยขาแข็งปึ๊กเลยค่ะเพื่อนๆ ผึ้งหวานค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สองดอกค่ะ นี่ดอกนะคะเพื่อนๆ ก็นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ นู่นนะคะตะมุตะมิอยู่นู่นนะคะดอกหนึ่งเดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะโอ้โห ขายังแข็งอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกนู้นกันเลยนะคะ นี่ค่ะเจอสองดอกแล้วค่ะ สามดอกค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะดอกน้อยหน่อยดอกหนึ่งค่ะ โอ้โหหมานค่ะหมาน นี่ค่ะ แข็งค่ะเพื่อนๆขาแข็งค่ะ อือหือ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บตรง เก็บตรงนี้อีกโอ้สองดอกคู่กันเลยค่ะแต่มันยังน้อยอยู่ค่ะ ยังน้อยอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ไงคะโอ้ยสามดอกค่ะสี่ดอกค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ แต่มันยังน้อยอยู่เราก็ยังไม่เก็บนะคะ เพื่อนๆคะ เรามาเจอดอกโอ้โหสวยเด่นอยู่กลางทางเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหงามค่ะ ศัพท์น้องตีใช้นะคะเนี่ย วันนี้โทรศัพท์ป้าก้อยมีปัญหา มันบอกว่า memory เต็ม memory เต็มพื้นที่ไม่มี ป้าก้อยก็ลบวิดีโอออกหมดแล้วนะคะทำไมมันมีปัญหาอีกก็ไม่รู้เนี่ย ตะขาเลยค่ะโอ้โหจุดเดียวนี่ เป็นสิบดอกเลยค่ะตรงนี้ อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกน้องตีโทรมา ฝนก็ตกวันนี้ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะวันนี้ ก็ยังขึ้นเขามากันค่ะ ขึ้นเขาหลังบ้านป้าก้อยนะคะป่าเดิมที่ป้าก้อย มาเมื่อวานเนี่ยค่ะ ป่าเดิม พอถ่ายได้แค่ช็อตเดียวเองบอกว่า memory ป้าก้อยเต็ม ป้าก้อยก็จะทำยังไงดีเนาะ ป้าก้อยก็ลบไปหมดแล้วไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรป้าก้อยก็ลบ แอปลบอะไรออกไปเยอะแล้ว ไม่รู้ป้าก้อยลบแอปอะไรไปบ้าง มันบอกพื้นที่เต็มพื้นที่เต็มป้าก้อยก็ลบไปมั่วเลย ตอนนี้ จะทำยังไงดีเนาะให้น้องตรี ดูให้ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเลยตอนนี้ยืมยืมโทรศัพท์น้องตรีใช้อยู่นะคะตอนนี้ เพื่อนๆ ป้าก้อยขึ้นมาป้าก้อยก็อยากจะได้ภาพ อยากได้คลิป ไปลงให้เพื่อนๆดูกัน โหอ่อนจังเลยค่ะ จุดเดียวนะคะเนี่ยโอ้โห อืมอันนี้หนอนกินค่ะ แต่มันอ่อนมากเลยค่ะ หนอนมันมาเร็วกว่าเรา ไปต่อเลยค่ะไปต่อค่ะเพื่อนคะ เราเจอมะนาวเยอะมากเลยค่ะอุ้ยขาใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้เราเก็บมะนาว มะนาวประมาณสักสิบดอกได้มั้งคะ มะนาวตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ นี่เก็บมะนาวให้น้องตรีค่ะวันนี้มากับน้องตรี โอ้โหมะนาวสวยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆอุ้ยดอกเล็กดอกน้อยค่ะเยอะค่ะ นี่ค่ะ อืมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมะนาว โอ้โห ได้มะนาวเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห เขาเป็นกลุ่มเลยค่ะมะนาวนี่ค่ะ สามดอกติดกันเลยค่ะ โอ้โห มะนาวกำลังตะมุตะมิเต็มเลยค่ะ นี่สองดอกค่ะ นี่ค่ะอือ ด้วย นี่ นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ บางปีเขามากหลาย นี่ค่ะ
มะนาวพอแล้วป้าก้อย ไม่ได้ที่ใส่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อือหือ เพื่อนๆที่ชอบกินมะนาวค่ะ มะนาวสวยมากค่ะ
ไม่เอาโอ้ยไม่เอาแล้วได้แต่มะนาว
เก็บแล้วต้องเอา
ฮะค่อยๆเอาเหรอคะ
ขาใหญ่ใหญ่
ขามสวยค่ะ
อุ้ย เอาสิคะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหกำลังนอนรอเราเลยค่ะ ตะมุตะมิอยู่เลยค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ เอาไปเลย โอ้ยเขามีท่ากินอยู่ค่ะก็กินไป อันนี้สงสัย สงสัยแกะมันมาทำลายแล้วค่ะอู้ตอนนี้กำลังขึ้นตะมุตะมิเต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะตะมุตะมิ แล้วก็เห็ดปีกนกค่ะ โอ้เห็ดปีกนกวันนี้เพื่อนที่มาจากเดนมาร์กนะคะ เก็บปีกนกค่ะ กำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะอุ้ยผึ้งหวาน ตรงนู้นอีกดอกนึงค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วมีอีกดอกนึงค่ะดอกใหญ่ ดอกใหญ่ค่ะแต่ แต่สงสัยมันจะเสียแล้วนะเนี่ย ดูก่อนว่ามันนิ่มดูเหมือนมันจะนิ่มนะคะเนี่ย อ๋อนิ่มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะโอ้โห ตรงเนี้ยมันเหมือนกับ ทางน้ำไหลค่ะมันก็เลยนิ่มเนี่ยนิ่มหมดเลยค่ะ แต่เรามีอีกดอกหนึ่งสีมันออกเข้มๆดู ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บดูว่ามันนิ่มหรือเปล่า นี่ค่ะ เก็บเลยนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ สองดอกสามดอกค่ะเพื่อนๆโอ้ย นี่ดอกนะคะ นี่ยังได้อยู่ค่ะ ได้มาสี่ดอกนะคะตรงเนี้ย วันนี้เก็บเห็ดไปฝนตกไป นี่ค่ะสี่ดอก เดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยค่ะ ตัดขาค่ะเพื่อนๆ โอ้โหขาไปซะแล้วค่ะ ไปซะแล้วเพื่อนๆ จ๋า ถามน้องตีอ่ะ ตรงข้างบนตรงนั้นนะป้าเดินไปแล้วอ่ะเราไปตรงใหม่ไหมล่ะ แมงกินหมดเลยค่ะตอนนี้ โอ้ไม่เหลือเลย เหลืออยู่หน่อยนึงค่ะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆดูเห็ดผึ้งหวานค่ะมันยังเล็กอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวลองดู ดอกนี้ซิว่าได้ไหม อันนั้นดอกอื่นก็เราเก็บไปก่อนโอ้มันขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆโอ้นี่ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานค่ะ มันเป็นคู่เหมือนโอ้ เพื่อนๆดูสิคะโอ้ยเห็ดเบื่อมันจะเป็นงามมันสวย ขนาดนี้นะความสวยเนี่ยอันตราย เพื่อนๆคะ หมวกส้มค่ะเห็ดผึ้งหมวกส้มค่ะ เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆ อืม
ไงหนูเห็นอีกแล้วหวาน
อืมนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขากันดูว่ามันใช้ได้ไหม เพื่อนๆ
หวานอีกแล้ว
อุ้ยเพื่อนๆ ผึ้งหวาน ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห
ฮะ
ดู
ฮะ
ดูค่ะเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าดอกค่ะ อุ้ย งามค่ะนี่ ยังตะมุตะมิออกอีกค่ะ
สวยอ่ะเยอะ
ดูสิคะเพื่อนๆนี่ นู่นอีกดอกค่ะ เก็บเลยค่ะเก็บกันเลย
เก็บจ้ะเก็บจ้ะ
เก็บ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 
นี่ไงพี่ นี่ไงหนูเห็นตั้ง
โอ้โหแข็งปึ๊กเลยค่ะเพื่อนๆแข็งโอ้ยังมีลูกน้อยอีกเก็บเขาไว้ก่อนค่ะ
หนูอยู่นี่ นี่จ้ะพี่อู้นี่ไงป้าก้อยป้าก้อยเห็นอันนี้ไหม
ไม่เห็น
ป้าก้อยเห็นอะไร
ไม่เห็น
นี่หนูเห็นนี่
หนูเห็นหนูก็เอาไป ป้าไม่เห็นป้าแก่แล้ว
อู้หนูเห็นหลายคนแล้วป้าก้อย
มองไม่เห็นค่ะ นี่ค่ะ
หนูเห็นหลายดอกเลยค่ะ
โอ้โห
กำลังน่ารัก
ตะมุตะมิค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
มันกำลัง
ออกนะ
สองวันมันจะดีหรือไง อันนี้อันนี้อันนี้เราไว้ก่อนนะคะ มันไม่มีที่ไปมันก็ต้องมาแล้วนะ นี่ค่ะอ๋อดอกนี้สงสัยจะ เขาจะไม่อยู่กับเราแล้วอันเนี้ย เขาจะไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลองจับดูก่อนนะคะสงสัยจะไม่อยู่แล้วค่ะ เออได้อยู่นะคะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวจะไปตัดขากันเลยค่ะเพื่อนๆ เจอเห็ดผึ้งหวานกันอีกแล้วค่ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้ยขาใหญ่ ขาใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหขาใหญ่ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราค่อย ตัดขากันนะคะ เห็ดผึ้งหัวส้มค่ะเพื่อนๆโอ้โห กำลังตะมุตะมิน่ากินเลยค่ะนี่ค่ะสองดอก เก็บไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาตัดขากันค่ะป้าก้อย มาตัดกัน มาตัดขากันเลยค่ะ ป้าก้อยเอ่อจุดเดียวนะคะ โอ้โห ก้อยได้ห้าหกเจ็ดแปดดอกค่ะ จุดเดียวนะคะ ดอกมันเริ่มเทิมอ่ะ นี่เพื่อนๆดูสิคะ ใหญ่มากค่ะ โอ้โหอย่างหนักเลยค่ะอันนี้สงสัยจะ อ้าวก็มีหนอนเหมือนเดิมค่ะ ต้องตัดเขาออกไป โอ้โหแต่มันยังอ่อนแบบอือหือ ฟังเสียงสิคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่รู้ว่ากล้องจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่ายืมกล้องของน้องตีถ่ายอะค่ะ ยืมโทรศัพท์น้องตีถ่ายวันนี้ ก้อยก็พยายามถึงที่สุดแล้วค่ะ แต่ก็อยากมาฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ก็ชวนกันมาขึ้นเขา หลังบ้านป้าก้อย เขาอย่างสูงเลยค่ะ ก็มากัน ก็เลาะตัวนี้ออกไปแล้วฟองน้ำออกค่ะ แต่ตรงนี้ ดอกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ มันขึ้นอยู่กลางทางเลยค่ะ โอ้ มีหนอนซะละมีเจ้าของซะละ นี่เราก็ตัดเหลือแค่นี้ไง นี่ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่โอ้โห แนะนำดีมากเลยค่ะ เพื่อนสวยมากเลยค่ะ โอ้โห